มาเยี่ยมเพื่อนสาวค่ะตั๊กแตนชลดาทางทีมงานที่นี่ก็ดูแลดีมากเลยนะคะมาเยี่ยมตั๊กแตนชนแล้วหนีค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตัวจริงสวยมากๆเลยค่ะ
จริงหรือเปล่าคะหมายถึงตั๊กแตนหรือพี่คะ
ใช่ค่ะ ทั้งสองคนเลยค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะผู้ป่วย
สวัสดี โอ้ตายแล้ว
จะสวยกว่ากู
เพื่อนก็ต้องสวยตามเพื่อนนะคะคุณวิทย์ปากไปโดนหมาที่ไหนกัดมา <laughs> นี่เขาเรียกว่าสวยจนหมาเห่าของจริงนะเนี่ย
ไม่หอนเลย
อันนี้กัดเลย
กัดเลย
เออเลิศเนาะ
พอดีว่าโรงเกลือเขาลดราคาอยู่ กูเลยซื้อไดอ้อมาฝาก
ได้อ้อ
วันนี้วันเดียวที่กูจะ
สวยมากนมใหญ่ เพื่อนจะสูงไปไหนวะเนี่ย อากาศข้างบนดีไหม
รู้สึกสดชื่นมากค่ะดึงหน้ามาครบ7 วันทาบำรุงได้แล้วปกติเพื่อนแตนไม่สบายเข้าโรงพยาบาลเป็นไข้เหมือนเราเลยก็เลยไปดึงหน้า <laughs> เพื่อนแตนคะ
ว่าไงคะเพื่อนแพม
คนที่เอาของมาฝากตั๊กแตนน่ะมีแต่เอาอะไรมาก็ไม่รู้ปลาต้องกงปลาต้องโกไม่เพื่อสุขภาพเราก็เอาอาหารเพื่อสุขภาพทุเรียน
เพื่อสุขภาพตรงไหน
ความดันไขมันพอกตับจะได้เป็นเหมือนกันไง
อ๋อหวังดีกับเพื่อน
MadamPam เป็นหมดแล้วแต่ลองเป็นดูบ้าง
น้ำใจของเพื่อนเนี่ยกว้างเหมือนแม่น้ำเลย
กว้างเหมือนหน้ากูเลยไหม
ไม่ตอนนี้หน้าเล็กแล
หน้าเล็กแล้วเดี๋ยวเพื่อนแตนก็จะหน้าเล็กตามกันมา
้ ว เมื่อก่อนหน้าใหญ่นมก็ใหญ่แต่ตอนนี้ให้นมใหญ่อย่างเดียวพอหน้าเล็ก
เอานมมาเทียบกับหน้าเลยเหรอนมกูเท่าหัวกูเลยเหรอ เพื่อนได้จาดอแต่ไม่เห็นได้ดอเลย
หัวเราะเยอะเดี๋ยวแผลกูฉีก
ซื้ออย่างอื่นมาให้
เป็นอะไรแทน
ไดอ้อ แถวโรงเกลือเขาลดราคาเราก็เลยซื้อมาให้เพื่อน
มันเป็นยังไงไหนเปิดสิ
จริงๆอ่ะ
อุ้ย
ก๊อปเกรดเอ อ้าวใบเซอร์ลูก เพื่อนอย่าก้มค่ะ
เดี๋ยวทำไม
ฮะ
สองคนมันแน่นขนาดนี้
อยู่กับแม่แขกบาคือเบียดกันอันนี้สองคนสะโพกเบียดค่ะทาลิปสติกสีแดง
เพื่อนให้อะไรก็ดีหมดเลย
ก๊อปเกรดเอ
ไม่เป็นไรเลยของ
ไม่เป็นไรเลยใช่ไหม
จากของก๊อฟจากของอะไรได้หมดเลย
แล้วก็
แล้วคุณวิทย์ยกให้ไหมคะ
ไม่เป็นไร ได้สักทีก็ไม่ลืมว่าคุณอย่างเงี้ยมิสดิออจาดอได้แค่ดอแต่อันนี้มิดด้ามเพราะมิดดิออเท่ากับมิดด้าม
โอ้นี่สงสารเพื่อน
ใช่
เห็นเพื่อนขาดเห็นเพื่อน
ใช่
หมอทำไม่ช้ำเลยเนาะ
ไม่ช้ำเลย แต่ละคนเนี่ยที่มาเยี่ยมเนี่ยเอามาให้แตนเนี่ยกูซื้อผลไม้มากะว่าให้เพื่อนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วนี่อะไรคะปลาต้องโกสังขยา
อันนี้ของกินเหลือนะ
ของกินเหลือเหรอผู้จัดการรักมึงจริงหรือเปล่า ตามใจหวานเนาะ
เมื่อเช้าฉันกินน้ำเต้าหู้นะ
จริงเหรอ
จริง
กินน้ำเต้าหู้มื้อเดียวที่เหลือปลาต้องโกล้วนค่ะ ในกรณีที่เป็นข่าวมาสรุปเครียดไม่เครียดสรุป
กูไม่เครียด
ถือว่า
ไม่แต่ตอนนี้กูเริ่มเครียดแล้วเนี่ย
บอกกูมาตรงไหนไม่สวยเดี๋ยวกูทำเพิ่มไม่เจ็บเลยไม่จุกแต่ภูมิใจเนาะ
ใช่โอ้เพื่อนกูสวย
ภูมิใจ โอ้เหม็นเพื่อนแล้วน้ำตาไหลโอ้โหน้ำตาได้เนาะ
เพื่อนสวย
เห็นเพื่อนสวยแล้วน้ำตาไหลน้ำตาซึม
ตั๊กแตนการละคร